สวัสดีค่ะ มาดูผักหวานสวนหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี ป๊าดลูกนะคะ ลูก นี่ ผักหวานจนยาวหมดแล้วไม่เก็บเลย โอ้ยปล่อยให้มันยาวได้ แม่ดามารอบก่อนนั้นแม่ดาก็มาถางหญ้าเนาะ ถ้ามันยาวแบบนี้นะ เอฟ ซี มันจะ มันจะไม่ออกอีกเลยนะ เราต้องเก็บ ไม่ต้องเด็ด เก็บแบบนี้เลย มันจะได้ออกใหม่ อันนี้เราก่อนเราจะกินต้องได้ซ่อมนะ เพราะมันยาวเกินไปแล้วนี่ ต้องเอาไปนึ่งเอาไปผัดนะนี่ ต้องซ่อมใบมัน ลูกเนาะลูก เป็นเงินเป็นทองนะนี่ เก็บขาย ของมีแม่ปลูกไว้ให้แล้วนี่ ไม่ยอมเดินมาหลังบ้านเลย อันนี้ก็แม่นะมาถางให้นะ อุ้ยแต่ก่อนนะ ที่ตลาด ที่ตลาดน้อยกกอกนะก็มี ก็แม่ดาก็เก็บผักหวานนี่แหละไปขาย อันนี้ผักหวาน ผักหวานยอดทองนะคะ เอฟ ซี ผักหวานยอดทอง แต่ถ้ามันแก่แล้วมันจะแก่เลยนะ ปีนี้มันจะไม่ออกอีกเลยนะ มันจะต้องปีหน้า แต่ถ้าเราเก็บ มันก็จะออกไปจนกว่าจะถึงหน้าฝน นี่เราต้องเก็บแบบนี้เลยนะคะ ผักหวานนะ นี่เก็บแบบนี้เลย เพื่อให้มันแตกยอดใหม่ สงสัยลูกไม่เดินลงมาเลยบ่นี่ ผักหวานจนแก่หมดเลย น่าเสียดาย เก็บเอาไปนึ่ง เอาไปผัด เอาไปฝาก เอาไปต้อน อยู่ที่บ้านเราไม่ได้นะ นี่แม่ดาปลูกไว้ก่อนที่ ก่อนที่จะไปอยู่จำปาดงนะคะ พอกลับมามันก็โตแล้วนี่ ความจริงผักหวานปลูกแค่ ปีแรกปีสองมันก็โตแล้วนะคะ ปีสามก็เก็บกินได้แล้วนี่ ปีสามปีสี่ก็อุ้ยสนุกเก็บแล้วพี่น้อง นะ ดูแต่ละต้น ต้องเก็บให้หมดรุ่น เก็บให้หมดรุ่นเลยนะ ไม่ต้องให้เหลือ เวลามันออกมันก็จะได้ออกพร้อมกัน แหมเก็บหมดละ เวลาออกมันก็จะได้ออกพร้อมกัน ต้นนี้ก็ดูสิ แต่ละต้นนะ โอ้ยลูกเนาะลูก เงินขายกิโลละตั้งสามร้อยห้าสิบ นี่หนึ่งกิโลก็ได้แล้วเงินนี่ น่ะต้นส้มเขียวหวานก็ไม่เปิดน้ำใส่จนใบมันเหี่ยวห่อหมดแล้วนี่ มันจะตายอยู่แล้วนี่ น่าจะเปิดน้ำใส่บ้าง น้ำก็ต่อมาให้ เก็บไปก็บ่นไปนี่แหละ แกะมะขามขายช้ากว่าจะได้ เก็บผักหวานขายหนึ่งกิโลยังได้ไวกว่าเนาะ หนึ่งกิโลก็ได้ละสามร้อยล่ะ หอมด้วยนะ เอฟ ซี นี่ หอมหอม นึ่ง นึ่งจ้ำแจ่ว แต่เราไม่ต้องนึ่งให้มันนานนะ นึ่งเอาแค่สุก ดูแต่ละต้นสิผักหวานเนี่ย นี่นะคะ เอฟ ซี เปรียบเทียบนะ ผักหวานปลูกปีเดียวกันนี่หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น ปลูกพร้อมกัน แต่ว่านี่ ถ้าปลูกคู่กับมะพร้าวนะ เห็นไหม มันโตไวกว่าปลูกกับต้นลำไยอีกนะ เอฟ ซี ข้อเปรียบเทียบนะ นี่ แม่ดาจะเอาไปปลูกในต้นผักหวะต้นมะพร้าวของลุงนั่นแหละ แม่ดาจะซื้อเอาต้นมันไปปลูก เพราะว่ามันโตไวเห็นไหมนี่ ต้นมันเท่าแขนละ ขนาดปลูกปีเดียวกันนะ แต่ว่าอันนี้ ปลูกต้นลำไยบางทีอาจโตช้านะ ต้นมะพร้าวรากมันเยอะ มันดูดน้ำมาเยอะ ทำให้ต้นผักหวานเราโตไว โอ้โห ยอดผักหวาน นี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งยอดใหญ่ยอดใหญ่ ยอดผักหวาน ไม่ต้องให้มันโตหรอกค่ะ เอาแค่นี้แหละ จะได้เก็บง่ายๆ ให้มันอยู่ทรงพุ่ม แม่ดาว่าจะขึ้นเขาก็ยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ เอฟ ซี เอ้ย ถ้าจะไปก็กลัวว่าลุงช่างมาแล้ว กลัวไม่ทันเนาะ กลัวไม่ทันรถ ก็เลยเก็บอยู่แถวบ้านนี่แหละ เก็บให้หมดเลย มันจะได้แตกใหม่ เราเก็บแบบนี้นะคะ เอฟ ซี มันก็แตกมาใหม่นี่ มันก็แตกออกตามนี้แหละ ที่เดิม อืม ใกล้จะเต็มถุงละ ต้องเก็บให้หมดเลย แม่ดาไปเก็บในในป่านะแม่ดาก็จะเก็บ ให้หมดเลย นี่ต้นนี้ก็ โอ้ ดูผักหวานนะคะ ยอดงามงาม ผักหวานยอดทองทั้งนั้นเลยนี่ เก็บหมดแล้วนะคะ ต้นนี้ เห็นไหมสูงใหญ่เลย ต้นนี้ต้นเตี้ยๆ แล้วมาต้นนี้ล่ะ โอ้ต้นนี้ก็ ดูนี่ แตกยอด เก็บก่อน เก็บให้มันโป่งใหม่ เล็กก็เก็บได้นะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นผักหวานยอดทอง เก็บให้มันทรงพุ่ม อันนี้จะเป็นผักหวานดงอุ้ยยอดเหี่ยวเลย ไม่รดน้ำมันเนาะ เหี่ยวหมดเลยดูสิ อืม เหี่ยวหมดเลย ต้นนี้แม่ดามาถางแล้วมัน มันอะไรนะ มันหัก ด้วงกินลำต้นมันมันเลยหัก หักลงมาแล้วก็โป่งใหม่เนาะ โอ้ มันโป่งใหม่นะ ผักหวานแต่ละต้นเนาะ เต็มต้นเลย แก่หมดละ นะคะ สังเกตดูนะคะที่เห็นขวดนะคะ ห้อยๆต้องลงตั้งเล่งนะคะ ก็คือ โน้มถ่วงนะคะโน้มถ่วงอ้าวต้นมะม่วงสูงลิ่วขึ้นไปเลยนะคะ โน้มถ่วงเพราะว่า เพราะว่าอยากให้มันเป็นทรงพุ่มนะคะ อยากให้มันเป็นทรงพุ่มเนาะ ผักหวานทรงพุ่มนะคะ นี่เห็นไหมดอกเต็มต้นเลย